คุณผู้ชมคะนับจากวันที่ตำรวจบุกตรวจค้นผับจินหลิงผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณ สอง เดือนครึ่งแล้วนะคะที่ตำรวจใช้เวลาสำหรับการสืบสวนสอบสวนคดีและก็เผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และการจับจ้องจากคนที่เปิดเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะนำสำนวนคดีส่งมอบให้กับอัยการด้วยตัวเองนะคะติดตามจากคุณกิติพรบุญอุ้มค่ะรายงานสดมาจากสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
ค่ะคุณพรวดีคุณพึ่งนภาคะวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้นำสำนวนคดีของนายตู้ห่าวส่งให้กับทางอัยการค่ะในสำนวนคดีสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนและอายัดทรัพย์ได้มากกว่า ห้าพัน ล้านบาทค่ะ พนักงานสอบสวนขนกล่องบรรจุแฟ้มสำนวนคดีผับจินหลิงจำนวน หกสิบเจ็ด แฟ้มรวมกว่า สองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง แผ่นนะคะส่งมอบให้กับพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะค่ะการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนกว่าของคณะพนักงานสอบสวนถูกจับตาจากอย่างใกล้ชิดจากประชาชนไปจนถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมโดยเฉพาะนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังของกลุ่มผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นะคะซึ่งในวันนี้ได้เดินทางเข้ามาสังเกตการส่งมอบสำนวนของคณะพนักงานสอบสวนในวันนี้ด้วยและการส่งมอบสำนวนคดีให้กับพนักงานสอบสวน ให้กับพนักงานอัยการในวันนี้ก็มีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งมอบสำนวนคดีให้อัยการด้วยตัวเองค่ะในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนนะคะพร้อมกับเปิดเผยว่าคดีนี้สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนในจำนวนนี้มีนิติบุคคล ห้า รายข้อหาหลักคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อการค้าโดยกระทำการในลักษณะเป็นการกระทำขององค์กรอาชญากรรมซึ่งเกิดการกระทำผิดทั้งในราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรนะคะโดยคดีนี้ทำงานเป็นคณะและมั่นใจในพยานหลักฐานค่ะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าในฐานะพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบผมก็มั่นใจนะครับ นะครับก็ทำให้ดีที่สุดตอนนี้เราทำเต็มที่นะครับทำดีที่สุดในการรวบรวมพยานหลักฐานที่ผ่านมานะครับ
หมายถึงว่าท่านพอจะบอกเราคร่าวๆเท่าที่บอกได้ได้ไหมคะว่าว่าตรงไหนที่ ที่เรามั่นใจที่เราเชื่อใจว่าจะเอาผิดเขาได้ตามฟ้องอะ
ก็คงคงบอกไม่ได้นะครับคงบอกไม่ได้ละเอียดแต่ว่ารออีกสักระยะนะครับรอดูการพิจารณาของท่านอัยการแล้วก็ในชั้นศาลต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจไม่ได้ทำงานโดยลำพังนะครับเราทำงานร่วมกับอัยการแล้วก็เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สนับสนุนข้อมูลจากปปงปปสนะครับทำงานร่วมกันแล้วก็คุณชูวิทย์ก็ส่ง ข้อมูลให้ให้จะเป็นประโยชน์จนให้สำนวนเนี่ยผมเชื่อว่าสมบูรณ์นะครับที่จะดำเนินการกับผู้ต้องหาได้นะครับและเครือข่ายได้ด้วยนะครับ
ด้านนายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนหนึ่งในคณะทำงานของคดีนี้ระบุว่าคณะทำงานในคดีนี้มีมาจากหน่วยงานมีมาจากหลายหน่วยงานร่วมมือกันทั้งการรวบรวมพยานหลักฐานการสืบสวนการสอบสวนล้วนเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบขอให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานค่ะ
แล้วก็ทาง ท่านอัยการสูงสุดนี่นะครับ ก็ได้มอบหมายให้ทางพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับรวมสี่กองบัญชาการนะครับ แล้วก็ท่านผบ.ตร.นี่เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแล้วก็ ให้ พนักงานอัยการในชุดหนึ่งนะครับคือพนักงานอัยการของสำนักงานการสอบสวนนะครับสำนักงานต่างประเทศสำนักงานคดียาเสพติดนะครับร่วมสอบสวนกับทางพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อทางอัยการเขาร่วมสอบสวนแล้วนะครับเราก็ได้มีการประชุมหารือกันกับกลุ่มกับพนักงานสอบสวนทั้งหมดนะครับที่ที่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนี้ครับมีการกำหนดรูปแบบวางแนวทางการสอบสวนนะครับแล้วก็มีการสอบสวนดำเนินการตามแนวทางทุกอย่างนะครับรวมทั้งนะครับในส่วนที่มีประชาชนนะครับให้ข้อมูลหรือเบาะแสอะไรนะครับเราก็ไปรวบรวมมาทั้งหมดนะครับก็ขอให้ทาง
คดีนี้เริ่มต้นจากวันที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าตรวจค้นผับจินหลิงย่านสาทรในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปีที่ผ่านมานะคะในคืนวันนั้นเจ้าหน้าที่จับนักท่องเที่ยวชาวจีนได้มากกว่า หนึ่งร้อย คน ปัจจุบันส่วนใหญ่ถูกผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วเนื่องจากรับโทษทางคดีเสร็จสิ้นแล้วนะคะส่วนกลุ่มผู้ต้องหาหลักเดิมทีพนักงานสอบสวนกล่าวหาทั้งหมด สี่สิบสาม คน แต่สั่งไม่ฟ้อง สอง คนเนื่องจากกันไว้เป็นพยานค่ะขณะเดียวกันสั่งฟ้องผู้ต้องหา สี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นนิติบุคคล ห้า ราย ในกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกสั่งฟ้องเจ้าหน้าที่จับได้แล้ว ยี่สิบ คนนะคะและยังอยู่ระหว่างหลบหนีอีก สิบแปด คน ส่วนทรัพย์สินตรวจอายัดได้มากกว่า ห้าพัน ล้านบาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นของผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีคือนายตู้ห่าวค่ะและผู้ต้องหา ยี่สิบ คนที่ตำรวจจับได้ขณะนี้ล้วนเป็นกลุ่มเครือข่ายทางธุรกิจผิดกฎหมายของนายตู้ห่าวและกลุ่มบุคคลที่ใกล้ชิดอาทิภรรยาและลูกน้องคนสนิทนะคะพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้รวม สิบ ข้อหาค่ะแตกต่างกันไปตามพฤติการแต่ข้อหาหลักคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐอันเป็นลักษณะการกระทำขององค์กรอาชญากรรมข้อหาฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินข้อหาอ้างยี่และข้อหาการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคุณพรวดีคะคดีนี้เป็นความผิดอาญาที่มีอัตราโทษสูงกว่า สิบ ปีขึ้นไปนะคะการผัดฟ้องการผัดฟ้องฝากขังผู้ต้องหามีกำหนด แปดสิบสี่ วันค่ะซึ่งการพิจารณาสั่งคดีและส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลก็จำเป็นต้องทำให้ทันตามกรอบเวลานี้ด้วยนั่นหมายความว่านับจากวันที่คดีเกิดขึ้น ตอนนี้การส่งสำนวนให้กับอัยการ เท่ากับว่าอัยการเหลือเวลาในการพิจารณาสำนวนคดีอีก เจ็ด วัน กับสำนวนคดีที่มีมากกว่า สองพัน สองหมื่นหกพัน แผ่นด้วยกันค่ะ คุณพึ่งนภาคุณพรวดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ